โอ้ทำไมตั้งอย่างนี้ตู้ <laughs> วันนี้ผมก็จะมารวมตู้ตั้งครับตู้ตั้งที่สามารถเสียบขาได้อย่างนี้ครับผมครับคือเนี้ยเขาเรียกว่าตู้กลางครับตู้พวกเนี้ยเห็นไหมครับมีหลายรูปทรงมีหลายแบบหลายขนาดครับผมครับแต่การใช้งาน เหมือนกันอยู่ที่เราจะประยุกต์ใช้งานแบบไหนครับผมครับใบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าคอลัมน์4นิ้วอันนี้จะมีดอก4นิ้วทั้งหมด2ดอกนะครับผมครับการใช้งานในนี้แนะนำครับฟังในบ้านจะดีที่สุดเพราะว่าจำนวนดอกเขามันน้อยครับไปอยู่ในคน 10-20 คนเนี่ยไม่ได้แน่นอนครับสำหรับใบเนี้ยแล้วก็อันนี้ครับคอลัมน์4นิ้วครับก็ดอกเยอะมากขึ้นครับผมครับเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็คอลัมน์4นิ้ว8ดอกเห็นไหมครับเนี่ยคอลัมน์ตู้ยาวเนี่ยข้อดีคืออะไรเห็นไหมครับด้านตรงครับส่งด้านไกลด้านล่างเนี้ยก็ส่งเสียงด้านล่างตรงนี้นะครับผมครับเนี่ยคอลัมน์4นิ้วผมก็มีหลายรุ่นครับผมครับราคาก็แตกต่างกันไปครับ1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทแล้วแต่ราคาครับผมครับคอลัมน์ตรงเนี้ยเหมาะสำหรับในห้องประชุมครับดอกเล็กเนี่ยในห้องเนี่ยอย่างเงี้ยข้อดีมากเลยครับหนึ่งละลดการก้องถือว่าได้ดีกว่าดอกใหญ่ 100% แน่นอนสำหรับคอลัมน์ดอกเล็กเงี้ยครับผมครับข้อเสียของเขาคือออกไปข้างนอกอาจจะ drop นิดหน่อยเห็นไหมครับข้อดีข้อเสียแต่ละรุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันไปครับผมครับทีนี้ขยับมาอีกจะเป็นคอลัมน์ตระกูลพวกเนี้ยครับเดี๋ยวรถยนต์เนี่ยถามว่ามันสู้นี้ได้ไหมความแรงสู้ได้นะครับผมครับความแรงสู้ได้แต่ความละมุนความชัดความสะอาดแพ้พวกนี้ครับผมครับ ถ้าเรื่องเปิดเพลงแบบดุดัน อันนี้ชนะนะครับผมครับเปิดเพลงดุดันเนี่ยกลางแบบโป๊ะเนี่ยแหลมจะจัดเนี่ยอันเนี้ยถือว่าได้เปรียบอันนี้ก็ใบละ 1,800 ครับถือว่าถูกมากสำหรับคอลัมน์ตัวนี้ครับผมครับจากคอลัมน์ตัวนี้ปุ๊บเล็กลงมาอีกก็เป็นตัว8นิ้วของเราครับผมครับตัวเนี้ยเป็นกลางตัว8นิ้วเดี๋ยวเราเปิดให้ดูข้างในก่อนว่าเป็นยังไงครับผมครับ2ใบเนี้ยครับถั่วแบบคล้ายๆกันนะครับอย่างตู้8นิ้วตัวเนี้ยคือถึงเขาจะเป็น8นิ้วเนี่ยผมก็พยายามเห็นไหมครับปั้นตรงเนี้ยให้เป็นสด้าน horn load ทำให้8นิ้วตัวเนี้ยมันมีความหนาของเสียงมากขึ้นครับเดี๋ยวผมจะพูดมาให้ฟังว่ามันชัดขนาดไหนครับเสียงแหลมครับก็เป็นแหลมเล็กครับผมที่เป็นปากครับผมเพื่อส่งเสียงไปครับแม่เหล็กแหลมเนี่ย ก็อยู่ใกล้กับจุดกำเนิดเสียงตรงนี้เลยนะครับผมทำให้บางความถี่ที่เราไม่มีเนี่ยมันมีในตู้ใบนี้เห็นไหมครับถึงจะเป็น8นิ้วเนี่ย ผมก็พยายามดีไซน์ให้มันติด mid low ได้มากที่สุดครับใบละ 2,000 กว่าบาทครับถือว่าคุ้มมากตัวนี้ครับผมครับตู้ล่างเนี่ยก็เป็นตู้สไตล์ horn load นะครับผมครับคือตู้ล่างตู้บนเนี่ยดังเหมือนกันครับแต่ตู้ล่างดังแรงกว่าเฉยๆนะครับผมครับรุ่น ABS 12 ครับผมครับเป็นตัว horn load นะครับตู้ตัวนี้จะคล้ายกับตู้ระเบียบในปีก่อนที่เป็น horn load อย่างนี้นะครับผมครับแล้วก็ผมก็ใส่แหลมอยู่ข้างหน้าด้วยครับผมครับตัวนี้ใครที่ชอบพูดไมค์ตัวนี้ชัดมากแล้วก็พุ่งมากการพุ่งมันก็ข้อเสียด้านข้างไงมาทุกคนดูมุมกระจายตรงนี้ครับผมครับเนี่ยเสียงเนี่ยจะไปตามมุมกระจายตรงนี้นะครับเนี่ยแค่นี้มุมกระจายของเขานะครับผมครับแต่บางตัวผมทำ90องศามันก็ต้องเอียงนี้แล้วก็เอียงดอกมาอีกเพื่อให้เสียงมาอย่างนี้นั่นเองครับเนี่ยแต่ละตู้ก็ถูกแบบคนละแบบอย่างนี้ครับผมครับทีนี้ขยับมาตระกูลพวก 12.1 พวก A12 ครับผมครับสองรุ่นเนี้ยเหมือนกันนะครับผมครับเหมือนกันเลยนะครับผมครับ 12.1 เนี่ยราคา 2,800 บาท ต่างแค่เสียงแหลมกับ AB12 เห็นไหมครับนี่ AB12 กับแหลมอย่างนี้ครับผมครับทีเนี้ยแหลม 2 ตัวเนี้ยแตกต่างกันยังไง ถ้าใครแบบฟังแบบสไตล์ฟังแบบชัดเนี่ยผมแนะนำแหลมตัวนี้ครับผมครับแต่ถ้าใครชอบดังแบบกระจุกกระจายนะครับผมครับตัวนี้จะตอบโจทย์กว่าเอาง่ายคืองานกลางแจ้งอ่ะตัวนี้ดีกว่า แต่ก็แลกมาคำที่ว่ามันกัดหูครับผมครับความแรงกับคำว่ากัดหูเนี่ยมาด้วยกันครับต้องพยายาม EQ ให้ดีสำหรับตู้ใบนี้ครับผมครับนี่ครับตู้ขาตั้งครับทุกรุ่นเนี่ยสามารถใส่ขาตั้งได้เลยนะครับแต่ไม่น่าจะมีรุ่นนี้น่าจะใส่ขาตั้งไม่ได้ครับผมรุ่นนี้รุ่นเดียวครับตรงนั้นใส่ขาตั้งได้หมดเพราะว่ารุ่นนี้ตอนใส่ขาตั้งเนี่ยติดลำโพงนะครับมันเลยใส่ไม่ได้เพราะว่าแม่เหล็กมันลึกครับผมครับทีเนี้ยผมจะพาพูดไปฟังแต่รุ่นแต่รุ่นครับ
ครับตอนนี้อยู่กับตัวคอลัมน์4นิ้ว2ดอก ทุกคนดูความชัดของคอลัมน์ครับ ดูครับ นะครับนี่คือเขาเป็นลำโพงที่ บอยเล็กแล้วก็ดอกเล็กครับเนี่ยความละมุนของเขาก็จะดีอย่างนี้ครับผมครับอันนี้ก็ใบละ1,000 กว่าบาทครับผมสำหรับคอลัมน์ใบนี้ครับผมครับทีนี้ขยับมา4นิ้วครับผม4ดอก
ทดสอบทดสอบเห็นไหมครับความดังเพิ่มขึ้นอัตโนมัติแต่ความชัดเขายังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมครับความชัดอยู่เหมือนเดิมสำหรับคอลัมน์ตัวนี้นี่คอลัมน์4ดอกครับ mid low ก็เพิ่มอัตโนมัติใบเนี้ย 2,000 กว่าบาททีนี้ขยับมาทดสอบทดสอบนะครับตัว8ดอกก็จะ ละมุนได้ดีมากขึ้นครับความชัดก็ชัดมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอยู่จังหวัดเนี้ยก็ยังได้ครับผมครับขึ้นอย่างเงี้ยก็ยังได้นี่ข้อดีของคอลัมน์ตัว8ดอกอันนี้ก็ 3,000 กว่าบาทนะครับผมครับทีนี้ขยับมาครับทดสอบทดสอบเห็นไหมครับฟังเสียงเนี่ย mid low ก็มาอัตโนมัตินะครับผม mid low อัตโนมัติทำไมมันต่างกับพวกนั้น คือตู้คอลัมน์3รุ่นเนี่ยมันมี network ในตัวนะครับผมครับทำให้เวลาเราพูดเนี่ยจะไม่มีติดเบสอย่างนี้ครับคือข้อดีของ 8 นิ้วเห็นไหมครับเวลาเราฟังเนี่ยจะมี mid low ติดมาอัตโนมัติเพราะว่ามันเป็นสไตล์ horn load ครับผมครับแล้วก็ข้อดีคือ 8 นิ้ววายเล็กเห็นไหมเวลาผมพูดเนี่ยผมแทบจะไม่ใช่แรงครับเพราะว่าความชัดความละมุนของมันก็ออกมาเยอะในนี้ดอกใหญ่ข้อเสียคือ นะครับเนี่ยความชัดของมันก็จะหายไปตามนั่นเองต่อมาครับใบล่างครับใบล่างครับใบล่างครับทดสอบทดสอบเนี่ยใบล่างก็จะแรงขึ้นขึ้นไหมครับเสียงก็แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นตามจำนวนของดอกมันยิ่งดอกใหญ่ความแรงก็มาขึ้นเนี่ยเห็นไหมนี่ดอกใหญ่มากขึ้นครับแต่แหลมเล็กเสียงกลางก็จะออกนวลมากขึ้นและความเนี่ยและความชัดของเขาเนี่ย จะ drop ลงมาเรื่อยจะได้ก้อนเนี่ยเริ่มมีเสียงกิ๊กกิ๊กออกด้วยแต่ตัวเนี้ยเห็นไหมครับ จะมีแค่เสียงใหญ่ๆออกจากไมค์แค่นั้นเองครับผมครับตัวเนี้ยราคา 3,290 บาททีนี้ขยับมาตัว 12.1 ครับราคา 2,800 ครับทดสอบทดสอบเนี่ยเห็นไหมครับตัวเนี้ย ฟังอยู่ตรงหน้ากล้องเนี่ยอาจจะเหมือนมันเบาครับแต่มุมกระจายของมันเนี่ยออกหาผมด้วยนะครับคือเนี่ยตู้หน้าเปิดมุมกระจายของมันเนี่ยจะเดินทางเป็นวงกลมแต่ข้อเสียของมันเนี่ยความพุ่งเนี่ย มันจะแพ้ตัวนี้ครับนี่ข้อเสียของมันครับทีนี้ทุกคนลองฟังเสียงแหลมดูนี่เสียงแหลมตัวเล็กนะครับผมครับทดสอบทดสอบทดสอบทีนี้เปลี่ยนไปแหลมตัวใหญ่ครับผมทดสอบทดสอบเห็นไหมครับตัวเนี้ย
เสียงแหลมจะดังมากขึ้น mid high แตะมากขึ้นทำให้เราฟังดูเหมือน มันแรงมากขึ้นนั่นเองครับทั้งที่ตู้สูตรเดียวกันดอกกลางสูตรเดียวกันต่างกันแค่แหลมเห็นไหมครับเปลี่ยนแค่เนี้ยเสียงก็เปลี่ยนแล้วครับผมครับทดสอบทดสอบนี่อันนี้ครับอันเนี้ยสาย dark ครับผมสตาร์ทรถยนต์ครับก็เป็นใบนี้จะดีเลยครับสายรถยนต์เพราะว่า 6.5 3 ดอกเนี่ยแล้วก็แหลมด้วยเนี่ย ความจี๊ดความจัดเนี่ยยกให้เขาเลยสำหรับตู้ใบนี้ใบราคาแค่1,800นะครับผมครับประมาณนี้สำหรับตู้เสียงกลางประเภทนี้ของเอกซาวด์ครับแล้วก็มีอีกหลายรุ่นครับดูครับแขนจะเต็มพวงครับไม่ได้มารีวิวครับถือว่าเยอะมากเสียงกลางเอกซาวด์เบสก็เยอะกลางก็เยอะเดี๋ยวจะค่อยๆรีวิวให้ฟังครับผม